นกแก้วนะครับก็พยายามมองหา ราชบุตรกมลสิงห์ เนี่ยนะครับสร้างความดีใจครับ
โอ้ยคนดังระวังก่อน
มาพร้อมพระองค์ท่านฟ้าสำราญ เนี่ยครับขบวนก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ ขบวนยาวไป10 กิโลเลยครับขอเดิน ลอดกล้องนะครับ ก็ได้ดูช้า
แม่ยาย
ก็
แม่ยายแม่ยาย
ทำได้ครับทางนู้นไม่เห็นครับ ส่วนทางด้านราชบุตรกมลสิงห์ครับ ก็ไม่เห็นนาฬิกาเลยครับเพราะว่าประชาชนก็มากมายได้เดินเคียงคู่ กับคู่มั่นรัชนี ซึ่งไม่ถึงพระนครก็จะส่งตัวเข้าเรือนหอ ขอให้ทุกคนโปรดทราบครับพระองค์มากับพระคู่มั่นจะส่งตัวเข้าเรือนหอครับคืนวันนี้